ข่าววันนี้กับมาดีสุรินทร์วันพฤหัสบดีที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา นางวิลวรรณแสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ พร้อมด้วยนายจิรศักดิ์อุราสาย ผู้อำนวยการกลุ่มงานวิชาการสถิติและวางแผน ในฐานะคณะกรรมการประเมินผลการแข่งขันตำข้าวหอมมะลิลีลา ลงพื้นที่ตรวจสอบความเรียบร้อยของสถานที่ ร่วมกับคณะกรรมการอำนวยการจัดกิจกรรมการแข่งขันตำข้าวหอมมะลิลีลา ในงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามแสดงช้างจังหวัดสุรินทร์ และในเวลา สิบสี่นาฬิกา นางวิลวรรณแสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมงานแถลงข่าวการจัดงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์ ซึ่งการจัดงานมีขึ้นระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามกีฬาศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายพิจิตรบุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานและร่วมการแถลงข่าวในครั้งนี้ จากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกา นางวิลวรรณแสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมขบวนแห่งานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมอบหมายให้ข้าราชการ พนักงาน และเจ้าหน้าที่สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมกิจกรรมเปิดตัว Click Off การบริหารจัดการขยะมูลฝอย ภายใต้ชื่อ สุรินทร์รุ่งเรืองเมืองสะอาดประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากบริเวณที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์ ผ่านโรงเรียนสุรวิทยาคาร ไปยังเวทีกลางสนามศรีนรงค์ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายพิจิตรบุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นำขบวนแห่งานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ในครั้งนี้ และในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา นางวิลวรรณแสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ พร้อมด้วยข้าราชการร่วมพิธีเปิดงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมทั้งมอบหมายให้พนักงานและเจ้าหน้าที่สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ สำรวจร้านค้าสินค้าโอท็อปของดีจังหวัด ที่มาร่วมออกบูธในระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามกีฬาศรีนรงค์ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายพิจิตรบุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธีเปิด จากนั้นเวลา สิบเก้านาฬิกา นางวิลวรรณแสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมพิธีเปิดการแข่งขันชกมวย ต้นกล้ามวยไทยมหัศจรรย์งานช้างแฟร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เวทีมวยชั่วคราว โรงยิมเผ่าแผน สนามกีฬาศรีนรงค์ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายพิจิตรบุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธีเปิด